สวัสดีค่ะเด็กๆ Hi Student นะคะ สวัสดีเด็กๆทุกคนเลยค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับคุณครูเมย์เช่นเคยค่ะ ในวิชาภาษาอังกฤษนั่นเอง วิชาภาษาอังกฤษของเราในวันนี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องคำศัพท์ตัวอักษรนะคะ เช่นเคยเลยคำศัพท์แต่ละคำศัพท์นะคะ จะมีตัวอักษรที่ขึ้นต้นนะคะ แตกต่างกัน วันนี้เราจะมาเรียนรู้ตัวอักษรนะคะ ที่ขึ้นต้นคำศัพท์ด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้คำศัพท์กันนะคะ เด็กๆ เรามาทบทวนนะคะ ตัวอักษร A B C ถึง Z กันนะคะ เรามาร้องเพลงพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my A B C. Next time won't you sing with me? โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับเพลง A B C ของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวต่อมานะคะเด็กๆ เราจะไปเรียนรู้คำศัพท์พร้อมๆกันนะคะ ค่ะ ลำดับแรกนะคะ เรามาดูตัวอักษรกันเลยดีกว่า วันนี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับตัวอักษรตัว ตัวอะไรเอ่ย ตัว J ใช่ไหมคะ ตัว J เด็กๆออกเสียงนะคะ J J นะคะ ตัวนี้คือตัวอักษรตัว J ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวอักษรตัว J มีคำศัพท์น่ารู้ว่าอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยนะคะเจ้าอันนี้นะคะ หรือว่ารูปนี้เขาคล้ายๆกับจรวดใช่ไหมคะะบางคนอาจจะเห็นเป็นจรวดนะคะ แต่เขามีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเครื่องบินเจ็ตนั่นเองนะคะะภาษาอังกฤษว่า jet J E T jet แปลว่า เครื่องบินเจ็ตนะคะ อีกครั้งค่ะ jet J E T jet แปลว่าเครื่องบินเจ็ตนะคะ หรือว่าคำศัพท์อีกคำหนึ่งก็คือ jet plane นะคะ ก็คือเครื่องบินเจ็ตนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ อีกคำศัพท์หนึ่งนะคะ ที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรตัว J นะคะ นี่เลย เราเรียกว่าอะไรลูก ขวดโหลหรือว่าโหลแก้วใช่ไหมคะ อันนี้นะคะ ภาษาอังกฤษว่า jar jar J A R jar jar แปลว่า โหลแก้วนะคะ หรือว่าขวดโหลนั่นเองนะคะอ่ะทบทวนอีกครั้งนะคะ jar แปลว่าโหลแก้วนะคะมาทบทวนพร้อมกันตัวอักษรตัว J นะคะ วันนี้คุณครูมีคำศัพท์น่ารู้นะคะ ก็คือคำว่า jet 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 ก็คือเครื่องบิน jet นั่นเองนะคะ และอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือ jar jar แปลว่าโหลแก้วนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเป็นตัวอักษรตัวอะไรลูก ตัว K อ่าตัวอักษรตัว K นะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันว่าวันนี้ตัวอักษรที่ขึ้นต้นด้วยตัว K มีคำศัพท์ว่าอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากอันแรกเลยอะไรเอ่ย ผู้ชายคนนี้นะคะ ใส่มงกุฎเลยเป็นผู้นำของประเทศของเรานั่นเองนะคะ เราเรียกว่าอะไรคะ พระราชาถูกต้องค่ะ พระราชาภาษาอังกฤษว่า king king K I N G king king แปลว่าอะไรคะ พระราชานั่นเองค่ะ นี่นะคะ king แปลว่าพระราชานะคะ และต่อมาค่ะ ว้าว เขาคืออะไรเอ่ย ใช้เวลาไขประตูต่างๆนะคะ เราเรียกว่า กุญแจถูกต้องค่ะ กุญแจนะคะ ภาษาอังกฤษว่า key key K E Y key แปลว่า กุญแจนั่นเองค่ะมาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ ตัวอักษรที่ขึ้นต้นด้วยตัว K คำศัพท์ในวันนี้นะคะ มีคำว่า king king แปลว่า พระราชา และคำว่า key key แปลว่า กุญแจนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ตัวอักษรตัวนี้เราเรียกตัวอักษรอะไรคะ ตัว L นั่นเองอ่าตัวอักษรตัว L นะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีคำศัพท์อะไรที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรตัว L บ้างนะคะ เริ่มจากอันแรกเลยนะคะอ่าอันนี้เป็นรูปอะไรเอ่ย ตัดออกมานะคะ จากในป่านะ เป็นท่อนๆเลย เราเรียกว่า ซุงนั่นเองอ่าตัดต้นไม้ออกมานะคะ เราจะเรียกว่าซุงนะคะ เป็นท่อนไม้ใหญ่ๆนะคะ ซุงภาษาอังกฤษว่า log log L O G log แปลว่าท่อนซุงนะคะ อีกครั้งค่ะ log แปลว่าท่อนซุงนะคะ และอันต่อมา อันนี้อะไรเอ่ยที่เด็กๆใช้ในการเปิดปิดตอนกลางคืน บางคนตอนกลางคืนใช่ไหมปิดไฟในห้องเสร็จแล้วเราก็จะมีอะไรอยู่บนหัวเตียงนะข้างๆหัวเตียงนะคะ เราเรียกว่าโคม โคมไฟถูกต้องค่ะ โคมไฟ ภาษาอังกฤษว่า lamp lamp L A M P lamp แปลว่าโคมไฟนั่นเองค่ะอ่ะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ตัวอักษรตัว L นะคะคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรตัว L นะคะ จะมีคำว่า log log แปลว่าท่อนซุงนะคะ และ lamp lamp แปลว่าโคมไฟนั่นเองค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะคำศัพท์ของเรามีแค่ หก คำนะคะ ซึ่งมาจาก สาม ตัวอักษรนั่นเองนะคะ มีตัว J ตัว K and ตัว L นะคะ เขาบอกว่าคำศัพท์ของเรา draw a line from each picture to the letter that make its beginning sound color the picture นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นจากรูปภาพนะคะ ไปหาตัวอักษรที่ขึ้นต้นคำศัพท์นั่นเองนะคะ และระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะอ่ะเรามาดูคำคำศัพท์แรกกันนะคะ เด็กๆคำศัพท์แรกคือตัวอะไรคะ ตัว J ใช่ไหมคะ ตัวอันนี้ตัวอักษรตัว J เด็กๆลองดูสิลูกว่า อันไหนขึ้นต้นด้วยตัวอักษรตัว J คะอ่าถ้าอ่าถ้ายังไม่อ่ายังจำไม่ได้ใช่ไหมคะครูเมย์จะเปลี่ยนก่อนนะมาเป็นจากรูปภาพโอเคไหมคะอ่าเป็นรูปภาพอาจจะง่ายขึ้น เดี๋ยวครูเมย์จะอ่าออกเสียงคำศัพท์ให้และให้เด็กๆลองหานะคะว่าขึ้นต้นด้วยตัวอักษรอะไรเนาะอันนี้นะคะเป็นรูปท่อนซุงนั่นเองท่อนซุงนะคะ ภาษาอังกฤษว่า log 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 ขึ้นต้นด้วยตัวอะไรคะ L O G ขึ้นต้นด้วยตัวอะไรลูก L ถูกต้องค่ะอ่าเพราะฉะนั้นเราต้องโยงเส้นจากรูปท่อนซุงไปหาตัวอักษรตัวอะไรคะ ตัว L นั่นเองนะคะอ่าโยงเส้นจับคู่ได้เลยนะคะ และต่อมานะคะ เป็นรูปอะไรเอ่ย ใครหนออ่าใส่มงกุฎด้วยเขาเป็นใครคะ King อ่า King พระราชา King นะคะ K I N G King King พระราชา เพราะฉะนั้นขึ้นต้นด้วยตัวอะไรลูก K ถูกต้องค่ะ ตัวอักษรตัว K เด็กๆก็โยงเส้นจับคู่ตัวอักษรตัว K เลยนะคะ และต่อมาอ่ะเป็นรูปอะไรคะ ขวดโหลหรือว่าโหลแก้วใช่ไหมคะ โหลแก้วภาษาอังกฤษว่า jar jar แปลว่าโหลแก้วนะคะ ก็คือ J A R jar แปลว่าโหลแก้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นขึ้นต้นด้วยตัวอักษรตัว J นะคะ ถูกต้องให้เด็กๆโยงเส้นนะคะ จับคู่จากรูปโหลแก้วไปหาตัวอักษรตัวอะไรคะลูก ตัว J ได้เลยอ่าส่วนด้านนี้นะคะ อีกสามข้อคุณครูจะให้เด็กๆ ฝึกลองทำเองเนาะ เดี๋ยวคุณครูเป็นคนอ่านคำศัพท์ให้นะคะ เริ่มจากอันแรกนะคะ อันแรก อันนี้ lamp lamp L A M P lamp แปลว่าโคมไฟ เพราะฉะนั้นขึ้นต้นด้วยตัวอักษรอะไรคะ อ่า ใครรู้แล้วนะคะ โยงเส้นจับคู่ได้เลยนะคะ และต่อมาเครื่องบินเจ็ตของเรานั่นเองนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ jet J E T jet อ่า ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรอะไรคะ อ่า โยงเส้นจับคู่ได้เลยนะคะ และอันสุดท้าย key K E Y key แปลว่ากุญแจนะคะ ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรอะไรเอ่ย ใครรู้แล้วโยงเส้นจับคู่ได้เลยนะคะ และเด็กๆอย่าลืมระบายสีรูปภาพให้สวยงามด้วยนะคะ เพื่อฝึกพัฒนากล้ามเนื้อมือของเรานะคะ ในวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ และก็ตัวอักษรที่ขึ้นต้นคำศัพท์กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้คุณครูเมย์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ Goodbye see you next time ค่ะ สวัสดีค่ะ